สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป2หลังโกล์รายวัน ในวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับอาจารย์กันได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ ขอแบบสุภาพสุภาพนะครับ ทุกท่านไม่ว่ากันครับ ส่วนท่านไหนนะครับ ที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์ ก็อย่าลืมเช่นเคยอาจารย์ก็ฝากไว้หน่อยครับ @copa789 นะครับ ร่วมสนับสนุนอาจารย์หรือว่าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์นะครับว่าเว็บดีมั่นคงปลอดภัย 100%นะครับ อาจารย์กล้าการันตีนะครับ ตอนนี้ก็ฝากถอนรวดเร็วแล้วนะครับเป็นระบบ auto ทั้งหมดแล้วครับ ก็ add กันเข้าไปได้เลยนะครับ @copa789 หรือว่าใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP หรือว่าอยากได้คู่บอลแบบ VIP บวกของอาจารย์ หรือว่าอยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ VIP นะครับ ก็ add ไลน์ไปได้ที่ kendo koty 789 นะครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับ ช่วงนี้ VIP ของอาจารย์กินเต็มตลอดเลยนะครับมาเข้ามาหลายวันติดๆกันแล้วนะครับ ก็ add กันเข้ามาได้เลยนะครับ @kendo koty 789 ครับ ส่วนที่ร่วมสนุกก็เป็น @copa789 นะครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป2หลังโกล์รายวันของอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ วันนี้ 1 คู่แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เตะเวลาตี 2:45นะครับ ส่วนฟุตบอลบุนเดสลีกาก็เตะเวลาตี 2:30ครับ คู่แรกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างยูเนี่ยนเบอร์ลินพบกับ RB ไลป์ซิกนะครับเตะเวลาตี 2:30ไปดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านยูเนี่ยนเบอร์ลินครับ ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของยูเนียนครับ พวกเขาแพ้บาเยิร์นนะครับ2-5 แล้วก็แพ้เฟเยนูร์ดนะครับ1-2 เสมอโคโลน2-2ครับ แล้วก็ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ2-0 ชนะมัคคาบี้ไฮฟาครับ1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับ พวกเขาแพ้แฟรงก์เฟิร์ต2-1ครับ เป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ ส่วน 6 นัดหลังสุดของไลป์ซิกนะครับ พวกเขาก็เสมอแฟรงก์เฟิร์ตครับ 1-1 เสมอปารีส 2-2 ชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 แพ้ฮอฟเฟนไฮนะครับ2-0 ชนะขับบุ๊ก 5-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับแพ้เลเวอร์คูเซ่นนะครับ1-3ครับ เป็นการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับ ย้อนไปดูสัก 6 นัดนะครับ รวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับ ก็เป็นยูเนียนเสมอไลป์ซิก 1-1 ไลป์ซิกชนะ 3-0 ไลป์ซิกชนะ 4-0 ไลป์ซิกชนะ 3-1 ไลป์ซิกชนะ 1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับ เมื่อวันที่ 22 เดือน 5 ปี 21 ที่ผ่านมา ก็เป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินครับเปิดบ้านชนะไลป์ซิกไปนะครับ2-1ครับก็ทั้งหมด6ครั้งที่เจอกันเป็นไลป์ซิกชนะไป4ครั้งยูเนี่ยนเบอร์ลินชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านยูเนี่ยนเบอร์ลินครับลงเตะมาแล้ว13นัดชนะ5เสมอ5แพ้3ครับได้20เสีย19มี20คะแนนตอนนี้ก็รั้งอันดับ6ของตารางนะครับส่วนทีมเยือนไลป์ซิกนะครับลงเตะมาแล้ว13นัดชนะ5เสมอ3แพ้5ครับได้24เสีย16มี18คะแนนตอนนี้ก็รั้งอันดับ8ของตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหน ไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับให้ RB ไลป์ซิกทีมเยือนนะครับเป็นต่อครึ่งลูกลบ10ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งขาวส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ RB ไลป์ซิกเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ5ครับ ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกขาวนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเริ่มฟันธงไปที่ เลือกให้ลองยูเนี่ยนเบอร์ลินไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ก็ค่อนข้างสูสีกันทีเดียวนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของยูเนียนครับพวกเขาชนะไป2เสมอ1แพ้ไป3นะครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของไลป์ซิกพวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับกับสถิติที่เจอกันมานะครับเป็นไลป์ซิกทำได้ดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อวันที่22เดือน5ปี21ที่ผ่านมาเป็นไลป์ซิกนะครับที่เปิดบ้านชนะ ที่เป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับขออภัยที่เปิดบ้านชนะไลป์ซิกไปนะครับ2-1อาจารย์จึงมองว่าช่วงนี้นะครับฟอร์มของยูเนียนนะครับถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับอันดับตอนนี้อยู่ดีกว่าไลป์ซิกด้วยซ้ำนะครับอันดับยูเนี่ยนเบอร์ลินอยู่อันดับ6นะครับไลป์ซิกอยู่อันดับ8นะครับอาจารย์ยังมองว่าวันนี้นะครับให้ทีมเยือนมาเป็นต่อครึ่งลูกลบ10แบบนี้ดูแล้วน่ารอมากครับโอกาสที่จะเสมอแล้วแบ่งแต้มกันในเวลานะครับก็เป็นไปได้เยอะทีเดียวนะครับอาจารย์มองว่าวันนี้เจ้าบ้านดูแล้วไม่น่าแพ้นะครับดีไม่ดีมีพลิกชนะได้เลยนะครับอาจารย์จึงเลือกว่า ให้ลองยูเนี่ยนเบอร์ลินไปดูครับหน้าครึ่งลูกลบ10นะครับเลือกว่าให้ลองไปครับคู่นี้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็ add ไลน์กันมาได้ที่ @copa789 นะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาด้วยนะครับท่านก็จะได้รับโบนัสและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับดังนั้น add กันเข้าไปได้เลยนะครับ หรือว่าท่านไหนที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP ก็ add ไลน์มาหาอาจารย์นะครับที่ kendo koty789 ครับถ้าจะร่วมสนุกทายผลฟุตบอลนะครับก็ add ไปได้ที่ @copa789 ครับเว็บดีมั่นคงปลอดภัย 100% นะครับตอนนี้ก็ฝากถอนเป็นระบบ auto ทั้งหมดแล้วอาจารย์กล้าการันตีนะครับ @copa789 ครับส่วนคู่สุดท้ายวันนี้นะครับก็ข้ามไปที่ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มพบกับบอร์นมัธครับเตะเวลา 02:45 ของบ้านเรานะครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้ครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านฟูแล่มนะครับฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขาครับก็ชนะเวสต์บรอมวิชนะครับ3-0 ชนะแบล็กเบิร์น7-0 ชนะปีเตอร์โบโล1-0ครับชนะบาร์นสลีย์นะครับ4-1ก็เสมอดาร์บี้0-0และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับเสมอเปสตันครับ1-1เป็นการชนะ4เสมอ2นะครับส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของบอร์นมัธครับพวกเขาชนะเรดดิ้งนะครับ2-0 แพ้เปสตัน1-2 เสมอสวอนซีนะครับ4-0ชนะสวอนซีครับขออภัย4-0 แพ้ดาร์บี้นะครับ3-2 แล้วก็เสมอมิลวอล1-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับพวกเขาเสมอโคเวนตี้นะครับ2-2ครับเป็นการชนะ2เสมอ2แพ้2ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูมี5นัดนะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการก็เป็นบอร์นมัธเสมอฟูแล่ม 1-1 บอร์นมัธชนะ 2-0 บอร์นมัธชนะ 5-1 บอร์นมัธชนะ 3-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันเมื่อวันที่ 20 เดือน 4 ปี 19 นู่นเลยครับก็เป็นฟูแล่มบุกไปชนะบอร์นมัธได้1-0นะครับเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งก็เป็นบอร์นมัธชนะไป 3 ฟูแล่มชนะได้ 1 ครั้งและเสมอกัน 1 ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ ที่ผ่านมาก็ ฟูแล่มนะครับเจ้าบ้านลงเตะมาแล้ว 20 นัดชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 3 ได้ 49 เสีย 16 มี 43 คะแนนตอนนี้ก็รั้งอันดับ 1 ของตารางขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนบอร์นมัธครับลงเตะมาแล้ว 20 นัดชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 2 นะครับได้ 36 เสีย 16 มี 42 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของตารางขณะนี้ครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ฟูแล่มเจ้าบ้านนะครับเป็นต่อ ครึ่งลูกลบ10ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งขาวนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาให้ฟูแล่มเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ5ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกขาวนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองบอลมัดไปดีกว่าครับวันนี้จารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับตอนนี้ฟูแล่มอยู่อันดับ1ก็จริงนะครับถือว่าฟอร์มใช้ได้ทีเดียวนะครับพวกเขา6เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฟูแล่มชนะ4เสมอ2ครับส่วนบอลมัดนะครับตอนนี้อยู่อันดับ2ถือว่าฟอร์มก็ถือว่าชอใช้ได้นะครับ3เกม4เกมหลังสุดพวกเขาชนะ1แล้วก็เสมอ2แพ้ไปแค่เกมเดียวเองนะครับจารย์ก็จึงมองว่าวันนี้นะครับให้ฟูแล่มเป็นต่อถึงครึ่งลูกลบ10โอกาสที่จะเสมอกันในเวลาแบ่งแต้มเป็นไปได้เยอะนะครับอันดับ1อันดับ2สถิติที่เคยเจอกันมาครับเราย้อนไปดูเป็นบอลมัดทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ เจอกัน 5 ครั้งเป็นบอร์นมัธชนะไปถึง 3 ฟูแล่มเพิ่งจะชนะนัดที่ผ่านมาเมื่อปี 19นู่นนะได้ไฟเดียวเองนะครับแล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งนะครับ บอร์นมัธดูแล้วทำได้ดีกว่าฟูแล่มครับเวลาเจอกันอาจารย์จึงมองว่าวันนี้โอกาสที่อันดับ 1 อันดับ 2 เจอกันเองนะครับใจเวลาที่พอเหมาะพอเจาะเลยนะครับฟอร์มกำลังดีทั้งคู่อาจารย์ก็จะมองว่าวันนี้โอกาสที่จะเสมอและแบ่งแต้มกันในเวลาก็เป็นไปได้เยอะทีเดียวนะครับ กับราคาครึ่งลูกลบ10นะครับฟูแล่มเป็นต่ออาจารย์มองว่าให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้นะครับบอลสเต็ป2หลังโกรายวันของอาจารย์ก็คือให้ลองยูเนี่ยนเบอร์ลินและให้ลองบอร์นมัธไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆวันนี้คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่าง อย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับอาจารย์ได้เลยครับที่ใต้คลิปขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับหรือท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าจะดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็แอดไลน์กันมาได้ที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือว่าท่านไหนที่อยาก เข้ากลุ่ม VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP บวกของอาจารย์นะครับหรือว่าอยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ VIP แบบเน้นๆนะครับก็แอดไลน์กันมาได้ที่ kendo koty 789ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ช่วงนี้ VIP ของอาจารย์นะครับก็กินเต็มเกือบทุกวันเลยนะครับช่วงนี้เฮฮาปาร์ตี้กันเลยครับในกลุ่ม VIP ของอาจารย์นะครับรีบแอดกันมาได้เลยนะครับ kendo koty 789ครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้นะครับบอลสเต็ป2หลังโกรายวันผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ